คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่กรุงปักกิ่งนั้นก็ส่งเสริมนโยบายการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เป็นทางเลือกการเดินทางการคมนาคมสาธารณะทั่วไปด้วยนะคะ เห็นได้จากตอนนี้ค่ะมีการเปิดให้บริการรถขับเคลื่อนอัตโนมัติตามศูนย์กลางการคมนาคมหลายแห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นที่สถานีรถไฟสายหลัก 5 แห่งในกรุงปักกิ่งนะคะรวมไปถึงสนามบินอีก 2 แห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นสนามบินแคปิตอลโซตูนะคะแล้วก็ที่นี่ค่ะก็คือสนามบินต้าซิงนะคะหรือว่า DAS ค่ะที่ตอนนี้เปิดให้ผู้โดยสารนั้นสามารถที่จะเลือกใช้รถแท็กซี่หรือว่ารถขับเคลื่อนอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะเพราะว่าอย่างล่าสุดค่ะสัปดาห์นี้เองนะคะที่สถานีรถไฟสายใต้หรือว่าหนานจ้านนั้นก็ได้มีการเปิดสาธิตเส้นทางเดินรถขับเคลื่อนอัตโนมัติได้ค่ะก็มีการวิ่งตั้งแต่ Beijing E-Town นะคะหรือว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟหนานจ้านสายใต้ค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายของการกระตุ้นให้มีการใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่เป็นทางเลือกค่ะแล้วก็ส่งเสริมการเปิดตัวระบบขับเคลื่อนที่เป็นอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะอย่างณปัจจุบันนี้ค่ะที่สนามบินต้าซิงเองนะคะก็รองรับผู้โดยสารปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าหลายสิบล้านคนค่ะแล้วก็มีเที่ยวบินเข้าออกนะคะมากกว่า 620,000 เที่ยวต่อปีค่ะก็มีการให้บริการรถขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ40 กว่าคันค่ะผ่านทางหลายบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เสี่ยวหม่าหรือว่า Pony.ai ค่ะหรือว่าบริษัท V-Line ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการเดินทางรับส่งผู้โดยสารค่ะจากสนามบินต้าซิงนะคะไปที่อีจ้วงระยะทางเนี่ยห่างกันมากกว่า 40 กิโลเมตรค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะของการเดินทางของผู้โดยสารในช่วงนี้ด้วยค่ะ
สำหรับผู้ใช้บริการรถ Robotaxi ที่ให้บริการระหว่างสนามบินต้าซิง และก็ในเมืองอย่างที่เขตอีจ้วง ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อให้บริการนั้นนะคะ อย่างเช่นแอป Pony.ai ค่ะ หรือว่าเสี่ยวหม่า ซึ่งผู้โดยสารที่ใช้บริการครั้งแรกนั้นจำเป็นต้องเรียกรถจากในเมืองก็คือเขตอีจ้วงไปที่สนามบินต้าซิงก่อนเท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถใช้บริการได้ตามปกติได้ค่ะ ระหว่างการบริการค่ะ แม้ว่าจะเป็นรถอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าต้องมีพนักงานนั่งประจำพวงมาลัยด้วยค่ะ เพื่อให้ความช่วยเหลือกรณีเหตุฉุกเฉิน จุดจอดรถที่ต้าซิงนั้นมี 2 แห่งนะคะ ก็คือชั้นบนสุดของผู้โดยสารขาออกประตู 5 และก็ชั้น 1 ประตู 7A ใกล้กับคิวรถของแท็กซี่ทั่วไปค่ะ แต่ในวันที่เราถ่ายทำนะคะ ก็ยังมีการใช้บริการที่ค่อนข้างบางตาค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่นั้นจะใช้บริการแท็กซี่ทั่วไปที่มีจำนวนมากกว่านั่นเองค่ะ ส่วนนี้คือระบบอัตโนมัติรุ่น Apollo RT6 ของค่ายไป่ตู้อิงนะคะ ให้บริการในกรุงปักกิ่งค่ะ อย่างเฉพาะในกรุงปักกิ่ง อนุญาตให้วิ่งได้เฉพาะเขตนิคมอุตสาหกรรมโซกังเท่านั้นนะคะ ยังไม่อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่อื่น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปทดลองนั่งกัน เดี๋ยวเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Apollo Go จากนั้นก็รอไม่กี่นาที รถก็จะมาตามจุดจอดใกล้กับป้ายรถเมล์ค่ะ
ตรงนี้นะคะ เป็นรหัสของเบอร์โทร
ได้
4 หลักสุดท้ายนะคะ
ไม่เห็นเลย อ่าโอเคครับได้แล้วไม่ต้องป้องกัน
โดยเมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะเห็นถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังค่ะ
เวลาเราจะนั่งแล้วก็กดตัวนี้นะคะ คือ start เพื่อให้ออกรถนะคะ
为了您的安全，请系好安全带。每次出行都有萝卜的陪伴。
ก็ในระหว่างการนั่งนะคะเขาก็จะมีเตือนระบบต่างๆเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็คือทั้งในเรื่องของการรัดเข็มขัด การบอกระยะทางนะคะ แล้วก็การประเมินในระหว่างของการใช้บริการของรถเนี่ยนะคะ ทีนี้หน้าจอเขาก็จะมีทุกอย่างเลยค่ะ เป็น infotainment นะคะ ก็คือให้ความบันเทิงค่ะ สามารถที่จะดูวิดีโอได้นะคะ สามารถจะฟังเพลงก็ได้นะคะ เปิดเพลงฟังก็ได้ เส้นทางการขับขี่
ถ้าเจอปัญหาระหว่างทางก็จะกด SOS เพื่อขอความช่วยเหลือจากทางการ
คือในระหว่างเรานั่งก็สบายมากนะคะ คือเขาก็ขับแบบค่อยๆ ขับไม่ได้ไวมากนะคะ เพราะว่าเขาก็ดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ภายในรถนะคะ ก็มีทั้งในเรื่องของกล้องนะคะ เป็นวงจรปิดนะคะ ที่ดูทั้งผู้โดยสาร แล้วก็ดูทั้งห้องฝั่งคนขับด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนฉากกั้นนะคะ คือไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับระบบที่อยู่ข้างหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวรถเองนะคะ เขาก็จะมีทั้งเรื่องของระบบไลด้าเรดาร์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะตรวจจับวัตถุหรือว่าสิ่งกีดขวางในขณะที่มีการขับขี่นะคะ อันนี้ตัวรถเขาก็จะมีระบบของ Navigator เลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีการเด้งมาเพิ่มขึ้นนะคะ ให้ประเมินถึงการใช้บริการนะ ถ้าแบบเราพอใจเราก็กดเยี่ยมนะคะ กดไลค์ให้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราไปที่ สนามบินต้าซิงค่ะ แล้วใช้บริการของ pony.ai นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขเขาก็คือถ้าเป็นผู้ใช้บริการรายใหม่ ต้องเรียกจากในเมืองไปที่สนามบินก่อน ถึงจะสามารถเรียกจากสนามบินมาที่ในเมืองค่ะ ทีนี้เราก็เลยลองมาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือที่โซกังที่แห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะมาลองใช้บริการรถไร้คนขับนะคะก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวในอนาคตนะคะ ก็คือระบบอัจฉริยะของจีนเองนะคะ ก็ จะมีการเรียกใช้บริการมากขึ้นนะคะ เขาตั้งเป้าว่าภายในปี 2030 ก็น่าจะมีผู้ใช้บริการเนี่ยมากกว่า 60% แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยถ้าดูจากกฎหมายในเมืองของจีนนะคะ จะเห็นได้ว่ามีมากกว่า 20 เมืองที่ออกนโยบายอนุญาตให้สาธิตการขับขี่แบบอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็มีบริษัทมากกว่า 60 แห่งค่ะ ที่เขาได้รับใบอนุญาตในการขับขี่อัตโนมัติด้วยนะคะ
ในระหว่างที่โดยสารนะคะ วันนี้เราใช้บริการระยะทางที่ 800 เมตรเท่านั้นค่ะ ราคาบริการประมาณ 30 หยวน หรือ 150 บาท
ถ้า
สำหรับ Robotaxi ของ Apollo Go นี้นะคะ มีบริการมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2022
您出行的每一程都有罗过扣好安全单元时刻。
เริ่มให้บริการบางจุดใน 10 กว่าเมืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้ และก็ที่นครเซินเจิ้นนะคะ ในอนาคตก็คาดการณ์ว่าจะขยายการให้บริการมากถึง 100,000 คันค่ะ
อันนี้นะคะคือตำแหน่งนะคะที่เขาให้กดนะคะเป็น 4 ตัวของเบอร์โทรนะคะ เป็น 4 ตัวสุดท้ายของเบอร์โทรของเรานะคะ ถ้าเรามีการเรียกแอป แล้วก็ยืนยันออเดอร์แล้ว ตัวของหน้าจอนี้ก็จะปรากฏเป็นภาพของตัวเลขขึ้นให้นะคะ เพื่อที่จะให้เรากดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวออเดอร์ก็จะ confirm นะคะ หลังจากนั้นประตูก็จะทำการเปิดให้นะคะ ส่วนด้านหน้าไม่สามารถที่จะเปิดเข้าไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้โดยสารที่จะใช้บริการต้องนั่งเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว แล้วก็สามารถบรรจุคนได้มากสุดก็คือประมาณ 3 คนเท่านั้นค่ะ
เนื่องจากว่าตัวรถนั้นนะคะมีฟีเจอร์การทำงานด้านความปลอดภัยที่หลากหลายรอบทิศทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น LiDAR ตรวจจับแสง แล้วก็ตรวจจับระยะอีก 8 ตัวนะคะ จะเห็นได้ว่ารอบตัวรถนั้นนะคะมีกล้องมากกว่า 10 ตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรดาร์ตรวจสอบระยะและก็วัตถุรอบตัวรถยนต์ขนาด 6 มิลลิเมตร 1 ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 ตัว กล้องรอบคันอีก 12 ตัวค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ทางกลุ่มบริษัทต่างๆ ได้รับอนุญาตให้มาร่วมบริการ Robotaxi บนเส้นทางทดสอบที่กำหนด 2 เส้นทาง ที่เชื่อมกับสถานีรถไฟสายใต้ของกรุงปักกิ่ง หรือว่าหนานจ้านนะคะ ก็เป็นการวิ่งให้บริการในระหว่างพื้นที่ Beijing E-Town หรือว่าศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีกรุงปักกิ่ง กับสถานีรถไฟสายใต้นะคะ เส้นทางก็จะมี 2 เส้นทางค่ะ ก็คือระยะทางไปกลับกว่า 30 กิโลเมตร และก็ 58 กิโลเมตรตามลำดับ โดยคำสั่งอนุญาตดังกล่าวนะคะ ก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยมาทำหน้าที่ควบคุมภายในรถ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินด้วยค่ะ โดยคาดว่าตัวเลือกการขนส่งใหม่นี้จะพร้อมให้บริการภายในปีนี้สำหรับสถานีรถไฟสายใต้ของกรุงปักกิ่งนั้นก็เป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่ทันสมัยค่ะ และก็ครบวงจรด้วย เชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟ รถใต้ดิน รถประจำทาง และก็รถแท็กซี่นะคะ ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 300,000 คนต่อวันค่ะ การเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติระดับสูงของกรุงปักกิ่งนี้นะคะ จัดเป็นส่วนหนึ่งในแผนกลยุทธ์การพัฒนายานยนต์อัจฉริยะของจีนอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าตลาดบริการแท็กซี่อัตโนมัติของจีนจะมีมูลค่าสูงกว่า 1,300,000 ล้านหยวน หรือประมาณกว่า 6,600,000 ล้านบาท ภายในปี 2030 หรือว่าคิดเป็น 60% ของตลาดเรียกรถโดยสารของประเทศจีนในปี 2030 อีกด้วยค่ะ